สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Infinix Smart 9 เครื่องศูนย์ Thai ในปี 2026 กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix นะครับผม ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 1,890 บาท จากราคาเต็มคือ 2,899 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ ทางแอปส้ม หรือแอปฟ้า หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอน ซึ่งพีก็กดสั่งมาที่ใต้คลิปนี้ มาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์ และก็สเปคจะเป็นอย่างไรบ้าง กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มดีไซน์สวยในปี 2026 กับงบ 1,890 บาทนะครับ อันนี้คือดีไซน์ของตัวเครื่องถือว่าทำออกมามีความสวยงามในการเก็บ detail ด้านหลังถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมนี่ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอมากกับตัวดีไซน์ของด้านหลัง ถือว่าโมดูลกล้องในการจัดวางตำแหน่งของตัวไฟแฟลชก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับนี่มีความสวยงามจริงครับ แล้วก็จะมีลวดลายของตัวฝาหลังนะผมออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง พร้อมด้วยคำว่า Infinix ผมบริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง ซึ่งพี่ชอบนะกับตัว body ของตัวเครื่องรู้สึกว่าในการจับในการพกพาถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัว body นะครับผมลำโพงให้มาเป็นลำโพง 2 ตัวลำโพงคือลำโพงแบบตัว DTS นะครับกับมือถืองบ 1,890 บาทถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริง รองรับคลื่น 4G 2 ซิมนะครับ แล้วก็ด้านข้างเป็นปุ่ม power สามารถทำการปลดล็อกในการสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power ได้ผมแล้วก็มีความรวดเร็วในการล็อกจริงพี่ปุ๊บนี่แต่ปั๊บก็ใช้งานเลยถือว่าสุดมาก พี่ชอบมากในการปลดล็อกคือว่าเร็วมากๆนะครับผมตัวนี้ครับนี่แตะปุ๊บได้เลย คือปุ่ม power ตัวนี้ที่สามารถสแกนนิ้วมือได้ ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากเลยครับ แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ด้านบนเป็นลำโพง 1 ตัว ด้านล่างลำโพง 1 ตัว มีรูหูฟัง 3.5 มีพอร์ต Type C ให้เรามา พร้อมด้วยแบตให้เรามา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมด้วยชาร์จให้เรามา 10 วัตต์สัพพีนะกับงบ rate ราคาประมาณนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร คือสวยจริงนะ เอาตรงตั้งแต่โมดูลกล้องถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ กับตัวดีไซน์แล้วก็สีสันมีความสวยงาม มากๆครับผมอันนี้พีไม่ได้อวยนะ พูดจากในจริงเลยว่าตัวนี้คือดีไซน์โคตรสวยครับผมกับงบ 1,890 บาท พร้อมด้วยกล้องหลังให้มากับความคมชัด 13 ล้านนะผมตัวนี้มีตัว auto focus กับกล้องหน้าแบบเจาะรูให้เรามาที่ความคมชัด 8 ล้านพิกเซล กับหน้าจอที่สับพีนะ หน้าจอใหญ่นะครับ 6.7 นิ้ว กับ refresh ให้เรามาตรงนี้คือ refresh 120 Hz กด touch ถือว่ามีความ smooth พอสมควรเลยเมื่อพี่ใช้งานมาดู touch ดีมากเลยครับผม รู้สึกว่า touch ติดนิ้วเราดีพอสมควรแล้วก็ในการสู้แสงของหน้าจอถือว่าทำออกมาได้พอสมควรเลยในการสู้แสงนะครับ มาดูว่าตัวนี้ในการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาในปี 206 กับวันนี้เป็นตัว Android 14 สับพีนะก็ถือว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอแต่ถ้าใครชอบ Android 15 ก็เป็นตัวผม Infinix นะครับผม Smart 10 หรือว่าตัว Tecno Spark Go 2 สเปคจะมีความใกล้เคียงกันนะครับผม แต่นี้ให้มา CPU แรงจริงครับ แค่ CPU ก็คุ้มแล้วแหละ Helio G81 Octa Core กับกล้องหลังให้มา 13 ล้าน Dual Camera กล้องหน้า 8 ล้าน กับความจุตัวนี้ให้มาก็ถือว่าเยอะจริง กับงบ 1,890 บาท ให้ความจุตัวนี้มาคือ 128 กิกกับแรม 3 กิกบวกเพิ่มสูงคือ 3 กิกได้เป็น 6 กิกกับนี้แบตให้มา 5,000 หน้าจอ HD Plus ส่วนตัวนะ หน้าจอถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานให้เรามาเรียบร้อยตัวนี้สามารถ support ในการเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ตัวนี้ในการ Connect พี่ขอ Connect ตัว Wi-Fi 5 เลยนะครับ ถือว่า Connect Wi-Fi ก็ Connect ได้ง่ายจริงครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่า Connect มันมีการ touch ที่แบบว่า Connect ได้ง่ายจับคลื่นสัญญาณระหว่างเราเตอร์กับตัวเครื่องก็ถือว่าจับออกมาได้เต็มจริง บางรุ่นคือไม่เต็มนะครับ แต่รุ่นนี้ทำออกมาได้ดีจริง คือเต็มเครือข่ายเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้คือการตั้งค่าของบลูทูธก็ support เป็นตัวบลูทูธให้มาเป็นตัวเวอร์ชัน5 นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือการตั้งค่าต่างแล้วก็มีการแชร์ hotspot ในอุปกรณ์อื่น ตัวนี้ก็ตั้งค่าได้ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในการแชร์ แชร์เป็นความถี่ Wi-Fi เวอร์ชัน5 ก็สามารถแชร์ได้นะครับผมนี่ครับก็ถือว่า UI ในการใช้งานก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างเพียงพอจริงครับ แล้วก็การปรับแต่งนะผมตัวนี้ ซึ่งปรับแต่งตัวธีมได้แล้วก็ Wallpaper หรือว่าปรับแต่งตัว Always on Display ตัวนี้มีการแสดงผลโดยการใช้ตัว Always on Display หรือว่าเปิดแสดงผลเสมอตัวนี้ก็มีให้เรามาถือว่าทำตัวซอฟต์แวร์ออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างในการตั้งค่าการแสดงผลและคำสั่งปรับเป็นธีมมืดก็ได้ผมตัวนี้ให้เรามาในการปรับแล้วก็ปรับเป็นธีมสว่างก็มีผมแล้วก็พี่ชอบจริงคือการปรับตัวอัตรา refresh ของจอปรับเป็นอัตโนมัติที่ 120 Hz หรือว่าปรับเป็นแบบว่ามาตรฐานคือ60 Hz ซึ่งสามารถทำการปรับได้ง่ายจริงครับกับตัวนี้ซึ่งรู้สึกว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวจริงในการปรับนะครับนี่ ทำตัวซอฟต์แวร์ออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการใช้แล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันในการหอมสตาร์ก็มีให้มาให้เราเรียบร้อย แล้วก็มาดูว่าในการปรับตัวเสียงและการสั่นจะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวนี้มีการตั้งค่าโดยการปรับเสียงแบบตัว DH ซึ่งพีสัมผัสมานะ เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมถือว่าทำออกมาได้เกินค่าตัวมากกับงบ 1,890 บาท เสียงถือว่าทำออกมาได้ดีจริงครับ มีการปรับโหมด Equalizer ของเสียงเพิ่มเติมได้ เป็นตัว Smart เป็นเพลง วิดีโอ เกม คือปรับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับวันนี้ขอเชิญชมตัวเรื่องเสียงนะครับ นี่ คือ UI ในการตั้งค่าให้มาก็ถือว่าเพียงพอแหละ แล้วก็มีการตั้งค่าภาษาหน่วยความจำปรับเป็น1กิกได้2กิกได้3กิกได้ในการเพิ่มตัวแรมพัดนะครับ แล้วก็เพิ่มตัว Dynamic Bar สามารถทำการใช้งานผมในการแจ้งเตือนเช่นพีทำการเสียบสายชาร์จผมนี่ก็จะขึ้นมาว่าเรากำลังชาร์จอยู่นะครับ นี่ถือว่า UI ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย แล้วก็มีการปลดล็อกด้วยใบหน้า มีการโทรก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาบริเวณด้านบนของตัวเครื่อง ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับฟังก์ชันของตัวนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัว UI ของหน้าจอให้ดูเลยว่า หน้าจอในการอ่านฟอนต์ก็ถือว่าอ่านได้ง่ายจริงครับ นี่ให้ดูเลยว่าในการเก็บ detail ของหน้าจอ มีความสวยงามผมแล้วก็skin tone ของหน้าจอทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ เนี่ยผมหน้าจอ touch ดีมาก มันมีความ smooth ปัดขึ้นปัดลงก็ถือว่าเพียงพอแหละสำหรับการเล่นเกมเนาะ CPU Helio G81 จะในการเล่นเกมแบบต่ำๆไปหากลางก็ถือว่าเพียงพอ ROV ปรับสูงสุดเป็น 60 เฟรมก็ถือว่ามีความ smooth นะครับ Free Fire กลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอ PUBG Mobile ปรับไปคำว่าลื่นไหลต่ำๆก็เพียงพอ เกม Genshin Impact ปรับต่ำๆก็ถือเพียงว่าเพียงพอ แล้วก็สามารถ support แอปพลิเคชันศูนย์ Thai ทุกแอป สามารถ support ได้หมดนะครับ นี่พี่ก็ทำการใช้งานมาถือว่า support ได้ง่ายจริงแล้วมาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหลังให้มากับความคมชัด 13 ล้าน มี auto focus แล้วก็กล้องหน้า 8 ล้าน ซึ่งพีก็ไปสัมผัสมารู้สึกว่ากล้องตัวนี้ในการ auto focus คือ auto focus ได้ง่ายจริงครับดู ปึ๊บ นี่คือจับ auto focus ทำออกมาได้ดีพอสมควร มีหมวดให้เราครับมีวิดีโอสั้น มีวิดีโอ 1080p 30 เฟรม มี AI Cam หมวด Beauty มีรูปภาพบุคคล มีพาโนรามาซึ่งฟังก์ชันให้เรามาครบจบจริง แล้วก็ตัวนี้มีตัวแกลเลอรี่แยกมาจากแอปกล้องให้เรามานะผม ซึ่งพีก็ใช้งานมา เดี๋ยวผมสีสันของรูปภาพบอกเลยว่า skin tone ทำออกมาได้ดีพอสมควร แล้วก็งานวิดีโอก็ถือว่าวิดีโอออกมาได้ดีนะ อย่างนี้พีทำการถ่ายวิดีโอมานะครับ ให้ดูเลย อันนี้พี่ขอกดในการตั้งค่าก่อนนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะกับตัววิดีโอนะครับผมตัวนี้นะครับ สีสันก็มีความสวยงามแหละ คุ้มนะกับมือถือนะครับผมตัว 1,890 บาทนะครับ นี่ อันนี้คือการใช้งานนะครับกับตัวฟังก์ชันตัวนี้โอเคอะฟังก์ชันครบอะดูรูปภาพสีสันดีจริงนะเอาตรงมันมีความสวยงามจริงครับ แล้วก็ AI ผสมผสานออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับนี่ อันนี้กล้องหน้านะ สีโคตรดีกล้องหน้า 8 ล้านคือ the best มาก คือหายากมากเลยครับผมกับมือถือที่กล้องหน้าให้มาจัดเต็มขนาดนี้นะครับผมคือ perfect แหละสำหรับพี่นะครับผมนี่คีก็ไปถ่ายน้องหมามานะครับผม เอาตรงถือว่าทำออกมาดีมากกับเรื่องกล้องนะครับผมอันนี้ไม่ได้อวยนะพูดตรงเลยว่ากับงบ rate นี้ถ้าเปรียบเทียบกับราคาถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มาก มาดูว่าตัวนี้ลำโพงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูว่าเสียงในการเปิดสูงสุดจะเป็นอย่างไรบ้างกับตัวนี้นะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เฮ้ยบอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากกับลำโพง 2 ตัวกับงบ 1,890 บาทถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากครับ ตัวนี้แบตนะผมหลังจากพี่ใช้งานมาแบต 1 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้งก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างเพียงพอจริงครับ ซึ่งพี่ใช้งานตัวนี้มาพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่ perfect มาก อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีให้เราครบ มีตัวเคสนะครับ เป็นเคส TPU แล้วก็มีตัวสายชาร์จ หัวชาร์จ ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องก็มีให้เราครบนะ กับตัวนี้ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่พีให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับผม บอกเลยว่าพี่ทำการรีวิวด้วยความจริงใจเลยว่า ตัวนี้ confirm เลยว่าถ้ามีของนะ รีบไปกดในการสั่งซื้อมันจะเป็นราคา 2,000 กว่าบาทนะครับผมสำหรับพี่ก็ถือว่ายังคุ้มนะครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าพี่ใช้งานมา confirm ว่าใช้งานดีจริงจาก PrePlay ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง PrePlay ให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ